สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นอาหารที่คุณหนิงเคยทำให้ในงานวันเกิดภรรยาเก่าของนายช่างนะคะ เพราะว่าเขาขอให้คุณหนิงทำอาหารไทยเลี้ยงสำหรับวันเกิดกับเพื่อนเขาให้หน่อยนะคะ
ผัดเส้นแล้วนะคะทุกคน
ก็เลยอันนี้คุณหนิงเตรียมของทุกอย่างนะคะเตรียมหั่นเรียบร้อยจากที่บ้านแล้วก็ไปทำที่นู่นนะคะ
นี่อันนี้เส้นที่ลวกไว้นะคะ เตรียม
ไปผัดให้ที่นู่นเนาะแต่ว่าเขา
โอ้ ซอสของไทยนะคะ
ค่อนข้างจะรู้สึกว่ากลิ่นอาหารมันเหม็นอะไรอย่างเงี้ยนะนะคะคุณหนิงเตรียมอาหารให้พร้อมแบบว่าทุกคนอิ่มแปร่เลยค่ะ
ครั้งนั้นไทยดังไกลมาถึงเยอรมัน
ทั้งปอเปี๊ยะ ทั้งผัดเส้นนะคะ แล้วก็ทอดไก่กรอบ แล้วก็มีเอ่อสเต็กไก่ด้วย มีข้าวผัดด้วยนะคะ คือเตรียมให้แบบพะแนงก็มีนะทุกคน แล้วแบบทุกคนอิ่ม อิ่มจนอิ่มแปร่เลยแหละก็เตรียมทุกอย่างไปนะคะ
นะคะ
ไปให้พร้อมพืชผักที่จะไปตกแต่งด้วยนะคะ คุณหนิงก็จัดให้สวยนะคะ น่าทาน นี่มีพะแนงด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนก็นึกว่าจะไม่ชอบพะแนงกัน เพราะว่ากลัวมันเผ็ดเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆเขาก็ทานกันเกลี้ยงเลยนะพะแนงนะ เขาบอกว่าอร่อยมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มาลงคลิปแล้วค่ะทุกคน ผ่านมาหลายวันก็ทำนู่นทำนี่ แต่ว่าคุณหนิงก็ถ่ายถ่ายคลิปไว้อยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดต่อเลย แล้วก็เผอิญว่าวันอาทิตย์เมื่อกี้นะคะ ก็ไปทำ เอ้ยไม่ใช่สิ คือ เอ่อภรรยาเก่านายช่างอ่ะเขาโทรมานะคะ โทรมาหาก่อน ก่อนเอ่อประมาณวันอังคารได้นะคะ เขาก็โทรมาชวนให้ครูหนิงไปงานวันเกิดเขานะคะ แต่ว่าครูหนิงก็บอกว่า เออไม่อยากจะไป เพราะว่าก็มีแต่เพื่อนเขาเนาะ ก็มีแต่เพื่อนผู้หญิงเขานะคะ ในกลุ่มเขา แล้วก็คือครั้งที่แล้วอ่ะครูหนิงก็ไปทำกับข้าวบ้านเขานะคะ ไปทำแบบจัดแบบบุฟเฟ่ให้ เพราะว่ามัน เป็นการทานอาหารแบบเต็มที่เลยนะคะ ก็คือไปจัดอาหารไปทำอาหารให้เขาทานนะคะ ก็คือว่าก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันแหละทุกคนก็หมายถึงว่าเราคุณหนิงเองนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ คือเขามาดีเขาก็ถือว่าเขาก็เป็นแม่ของลูกลูกของสามีเรานะคะ แล้วเขาก็เราก็เจอกันทุกคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เวลาคุยเวลาอะไรเวลาเขามาเขาก็ดอกไม้มาให้คุณหนิงนะคะ แล้วก็เอ่อเราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ แต่ว่า คือถ้าแบบมันเยอะมากๆ คือแบบเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากไป เพราะว่ามัน เราไม่ได้สนิทกับเขามากขนาดนั้นนะคะ แต่เขาก็อยากชวนคุณหนิงไปแล้วว่าแต่เขาบอกว่าขอให้คุณหนิงอ่ะผัด ผัดหมี่ซัวผัดเส้นนะคะ ใส่ไก่เอาไป เอาให้เขาได้ไหมอะไรเงี้ย ทำให้เขาหน่อยได้ไหม เขาก็เลยบอกว่าเออ เดี๋ยวเอ่อมารับพาไปซื้อของซื้อของคนหนึ่งก็คิดว่ามันมันก็แค่ผัดเส้นเนาะก็เลยแบบไม่ต้องไม่ต้องพาไปเดี๋ยวไปซื้อเองเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้อะไรเงี้ยเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวให้แฟนคุณมาเอาก็ได้แบบว่าทำเสร็จแล้วเขาก็อ่ามารับเอาไปเลยอะไรเงี้ยถือว่าเป็นของขวัญคุณหนิงก็ว่าอย่างนี้นะคะแต่ว่าเขาบอกไม่ได้อยากให้คุณหนิงไปนู่นนะคะไปทำเอ่อไม่ได้ไปทำที่นู่นนะทุกคนคุณหนิงต้องทำอยู่ที่บ้านเพราะว่าถ้าไปผัดที่นู่นมันจะเหม็นนะคะเขาไม่อยากให้บ้านเขาเหม็นอาหารคือความที่เยอรมันเขาจะแปลกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนบางคนเนี่ยคืออยากให้บ้านหอมแบบมีแขกมาก็จะให้หอมแต่เราเนี่ยบ้านหอมอาหารมันเป็นสิ่งปกติเนาะแต่ก็คุณเองก็เลยบอกว่าไม่ไม่อยากไปเนาะก็ทำทำกับข้าวให้ละกันอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ไม่ไม่อยากให้ไปจิบกาแฟ แต่ไอจิบกาแฟน่ะทุกคนมันบ่ายสามโมงอ่าต้องไปนู่นแล้วนะคะแต่ว่าคนแบบถ้าหิวเขาบอกว่าเผื่อเพื่อนๆหิวอะไรหกโมงเย็นจะได้แบบมีอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยคุณหญิงก็เลยถามว่า แล้วคุณทำกับข้าวอะไรเผื่อไหม หรือมีแค่ผัดเส้นอย่างเดียวเพื่อนจะอิ่มเหรออะไรเขาก็บอกว่าเออก็ทำเอ่อแค่ผัดเส้นนี่แหละก็คือหมายถึงว่าอ่าเผื่อใครหิวอะไรเงี้ยแต่ไปแล้วมันไม่ใช่คุณหญิงก็คิดอยู่แล้วว่าเอ้ยมันจะมีแค่ผัดหมี่ผัด หมี่ซั่วใส่ไก่ผัดเส้นใส่ไก่แค่นั้นแล้วเขาจะไปอิ่มอะไรอะไรเงี้ยนะคะคุณหญิงก็เลยทำผัดวุ้นเส้นไปให้ด้วยนะทำแบบหม้อใหญ่เลยนะคะทำแบบเป็นที่ที่อุ่นอาหารเนาะแล้วก็มีผัดเส้นนะคะทำแบบเผื่อเผื่อแบบว่า เผื่อเขาหิวอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกเองเนาะมันไม่ใช่งานเราเนาะทุกคนคุณหนิงก็ไม่อยากทำเยอะนะก็เลยทำแค่นั้นแต่ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันก็ถือทำเผื่อนะคะเอาจริงพอไปถึงนะ ก็เลยแบบโอ๊ย คือแบบ ไอ้เราก็ไปนั่งแล้วมันมีแต่เพื่อนเขาอะเนาะก็ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วเขาก็ไม่ได้สนิทกับเราอะนะคะก็มีคือคุณหนิงกับนายช่างนะคะมีอะไรก็คุยกันได้ทุกเรื่องคุยกันทุกอย่างคุยคือนายช่างก็เข้าใจเข้าใจคุณหนิงด้วยนะคะนายช่างก็จะพาไปแล้วทีนี้คุณหนิงก็บอกว่าคุณฉันไม่อยากอยู่นานเพราะฉันไม่ได้สนิทกับเขาอะไรเงี้ย นายช่างก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะพาไปสายๆก็คือเราจะ กลับแบบเออตอนเขากินข้าวอะไรเงี้ยเราค่อยกลับอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าไม่อยากอยู่นานนายช่างก็เลยพาคุณหนิงไปก็เกือบจะห้าโมงเย็นแล้วนะคะก็คือแบบ เราทำกับข้าวทำผัดหมี่อะไรเสร็จร้อนๆน่ะก็เอาไปวางแล้วมันยังอุ่นได้แบบอาหารมันยังไม่เย็นมันไม่จืดชืดเนาะ ก็เลยเออมันก็พอดีแต่ว่าถ้าจะให้ไปแต่ วันๆแล้วแบบหัววันเราก็ไม่รู้เราจะ เอากับข้าวไปมันก็เย็นมันชืดแล้วแต่ว่าคุณหญิงเตรียมที่อุ่นไว้ให้เขาด้วยนะคะก็จะได้แบบเอออุ่นนะคะก็เลยแบบ เออตัวเองก็คิดอยู่นะคะทุกคนคือ อ่า ภรรยาเก่านายช่างรู้สึกว่าจะอยากชวนคุณหญิงให้ไปอ่าไปเที่ยวกับกลุ่มเขาไปสังสรรค์แบบคุณหญิงก็เราเราแบบเรา เราโตขนาดนี้แล้วนะคะเราก็รู้ว่าเออว่าแบบ เออรู้อยู่ว่าเขาสนุกสนานแต่เราไม่ใช่แบบเพื่อนสนิทในกลุ่มเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เป็น คือถึงว่าจะจบเลิกกันไปเนาะเป็นเพื่อนกันได้แต่ว่าเยอะๆแบบไปบ่อยๆอ่ะมันมันก็มันไม่ใช่เนาะทุกคนเนาะคุณหญิงก็เลยแบบครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ก็ชวนคุณหญิงไปช่วงซัมเมอร์นะคะคือไปปาร์ตี้กับกลุ่มเพื่อนเขาแหละแต่คุณหญิงไม่ไปนะคะเพราะว่า ให้ไปนอนค้างคืนแล้วก็กับคน เราก็ไม่ไปเนาะคือเขาก็สนุกสนานของเขาไปเหอะอะไรเงี้ยเราแบบไม่ไปมัน <laughs> คือแล้วเขาก็หมายถึง มาครั้งนี้ก็เลยโอ้อะไรเนาะแบบไปไปไปนั่งมันก็ทุกคนเข้าใจไหมคือแบบไปนั่งแล้ว เราไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ เอ่ออะไรนะไม่ได้สนิทโสสนม คือหมายถึงว่า คุณหญิงก็เลยบอกเขาตามตรงเพราะว่าเราเป็นคนที่มีอะไรก็คือคือมีอะไรก็บอกเนาะมันแบบ น่าจะเข้าใจเพราะว่าแต่ว่าในช่างนะรู้รู้จากภรรยาเขานายช่างก็เคยบอกอยู่ว่า เออนี่แหละผมเคยเจออะไรที่มันแบบเยอะๆเยอะๆมันสะสม มันก็เลย มันก็เลยเป็นจุดจบของเขาอันนั้นเป็นเรื่องของเขาแต่ว่ากับคุณหญิงมันเริ่มแล้วที่แบบจะเยอะอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับแบบ คือทำให้ได้นะทุกคนไม่ได้ว่าอะไรนะคือทำกับข้าวให้เออมาเอาไปเลยมารับไปเลยอะไรเงี้ยคือไม่ไม่เคยอะไรเลยไม่ได้คิดแล้วก็ไม่เอาตังค์ไม่ไม่ต้องมาจ่ายคือให้ทำให้เป็นของขวัญ ให้ได้นะถือว่าเอาให้เพื่อนละกันอะไรเงี้ยแต่ว่า จะให้เราไป <laughs> ไปถึงแบบ คุณหญิงก็เลยบอกเขานะคะคืออยู่ในห้องครัวสองคนเนาะคุณหญิงก็เลยบอกว่า เอ่อต่อไปน่ะถ้าจะให้ ทำ ทำกับข้าวให้ฉันยินดีเลยนะอะไรเงี้ยแต่คุณ เอ่อ อยากอยากทำอะไรแบบถามแล้วก็คุณซื้อมาให้ก็ได้นะคะ ซื้อมาให้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเอ่อถามว่า เอ่ออะไรเท่าไหร่อะไรไงนะเพราะว่าเรา เราไม่อยากจะไปคิดถึงส่วนนั้นนะแต่ว่าถ้าบอกบอกบอกเขาแล้วเขาไปซื้อมาให้แล้วก็ให้เราทำให้อะไรเงี้ยมันก็ได้แต่ว่าคุณหญิงก็บอกว่า เออคือ ที่คราวหน้าก็ทำอาหารให้แต่ว่าไม่อยากมาร่วมสังสรรค์ด้วยเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ใช่เพื่อนเขาแล้วเรามาแล้วก็นั่งไม่รู้จะดีนะนายช่างอยู่ด้วยนะคะคุณหญิงก็มีนายช่างคุยด้วยแล้วก็บางคนเขาก็คุยด้วยบ้างอะนะคะแต่ว่าเออมันก็คือความเยอรมันเขาจะเป็นการสังสรรค์วันเกิดอะไรเขาเขาไม่ได้สนุกครื้นเครงเต้นเฮฮาเหมือนกับคนไทยเรานะมันเหมือนว่าจะนั่งคุยกันเขาก็จะนั่งคุยเขาก็สนิทกันเนาะเราไม่มีเรื่องจะคุย <laughs> ก็เลยว่าเออ แต่แต่คือคุณเราเขามาดีเนาะก็คือหมายถึงว่าเป็นเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันได้แต่ว่า คือคนทุกคนเข้าใจไหมถ้าไปไปอยู่ในในที่ตรงนั้นแล้วอ่ะมันมีแต่เพื่อนเขามันไม่ใช่แบบถ้าคุณหนิงไม่มีนายช่างนะคงจะหงอยไปแล้วนะคะคือแบบเออไม่รู้จะคุยกับใครอะไรเงี้ยคือแบบ เหมือนกับเออเรา เขาอยากได้แค่อาหารแค่กับข้าวเออเราทำให้ได้บอกมาตรงๆเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องให้เราไปนั่งอยู่ตรงนั้นหรอกอะไรเงี้ย <laughs> คิดอยู่อย่างนี้คือแบบ ทุกคนถ้าเป็นทุกคนจะคิดจะทำยังไงแบบอืมเนาะ คุณหนิงคิดถูกคิดว่าตัวเองคิดถูกนะแล้วก็บอกเขาไปตามตรงนะคะถ้าแบบครั้งหน้าหรืออะไรยังไงเขามาชวนนะคุณหนิงก็คงจะไม่ไปแต่ว่าจะให้ทำอะไรให้อ่ะก็จะทำให้ทำกับข้าวอ่ะทำให้ได้นะคะไม่ไม่มีปัญหานะคะแต่ว่า คือให้ไปอยู่แบบนั้นแบบอืม เขาก็คุยแต่เออเนาะแต่เขาก็คอยจะพยายามมาคุยกับคุณหนิงอยู่แต่เขาจะต้องไปมีเวลากับเพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขาก็คุยกัน <laughs> ไอ้เราก็เหมือนกับเราไปเป็นส่วนเกินน่ะทุกคนก็เลยเออ ใช่ไหม <laughs> นี่แหละคือหมายถึงว่าก็อยากมาพูดคุยมา มาอะไรเรียกว่าอะไรทุกคน คุณหนิงเป็นคนที่ไม่เคยปิด ไม่เคยปิดที่จะไม่มีเพื่อนไม่เคยปฏิเสธที่จะไม่มีเพื่อนเป็นคนที่เปิดนะคะเป็นคนเปิดเป็นคนสนุกสนานเป็นคนเฮฮากับทุกๆคนแต่ว่า เราต้องเราต้องเลือกที่จะนั่นเนาะไม่ใช่แบบ เออเนี่ยแหละคิดว่า เออไปได้ไปเจอกันได้แวบๆๆแต่ไม่ใช่คงจะให้ไปสนิทกับกลุ่มพวกเขามันคงจะไม่ได้ไม่ใช่ทุกคน คือมันเหมือนเราเป็นส่วนเกินอยู่ตรงนั้นน่ะทุกคนเข้าใจไหม <laughs> มาเล่าให้ฟังทุกคนเอ่ยก็คิดคิดอยู่เนาะเออมันมัน นั่งคิดอยู่เพราะขนาดเพื่อนเขาที่นั่งข้างคุณหนิงอะเขายังไม่ค่อยพูดกับคุณหนิงเลยอืมมีแต่เพื่อนอีกคนหนึ่งนะที่คุยนอกนั้นก็แค่ยิ้มทักทายแค่นั้นเองคลิปนี้ก็มาเล่ามาเล่าเรื่องราวให้ฟังแล้วกันนะคะทุกคนมาแบ่งปันว่าทุกคนคิดยังไงแต่ว่าคุณหนิงคิดว่าจะทำแบบนี้ดีกว่านะคะคือแบบ เออ เอ่อหมายถึงว่า ต่อไปก็ทำให้ได้เนาะแต่ว่าคุณหนิงคงจะไม่ไปอยู่ตรงนั้นอีกเพราะว่าเขาบอกว่า summer หน้าร้อนอาจจะชวนคุณหนิงไปปาร์ตี้ด้วยนะคะคุณหนิงคิดว่าคงจะไม่ไปอ่ะไม่อยากจะไปแล้วก็นายช่างอ่ะเธอตามใจคุณหนิงนะแต่ว่า นายช่างจะแค่ไปส่งนะคะแล้วก็ให้คุณหนิงอยู่ที่นู่นเพราะว่านายช่างเธอก็ไม่ไม่อยากไปปาร์ตี้สังสรรค์นะคะแล้วเขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ ตอนแรกก็ไม่ได้ชวนนายช่างนะก็คือแบบไปได้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าจะมาให้เราไปอยู่ตรงนั้นคงไม่เอาอ่ะทุกคนเนาะว่าไหม เออเนาะ ก็ คือรู้สึกดีๆเก็บความรู้สึกดีๆต่อกันดีกว่านะคะคือหมายถึงว่าเจอกันยิ้มทักทายคุยกันเออมีอะไรแบบเออเออเจอกันอ่านั่งคุยนั่งอะไรกันได้แต่ว่าถ้าจะให้เราไปไปอยู่ตรงนั้นอีกแบบนี้นะคะคุณหนิงไม่ไปแล้ว <laughs> ไม่รู้จะคุยแบบว่าอะไรเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนไปเป็นส่วนเกินอ่ะคือแบบเออ เราก็โตขนาดนี้แล้วเนาะคือแบบอู้ <laughs> ถ้าเป็นเป็นเพื่อนเราอะไรเงี้ยแต่เราคนไทยนะเราก็ เหมือนคุณคุณรู้ไหมมันจะ take care เหมือนจะพูดคุยเราน่ะจะเป็นอีกแบบนึงเนาะแล้วก็จะชวนเขาคุยอะไรถ้าเขาไปอยู่ ในในงานของเราแบบนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นนะมันมีแต่เพื่อนผู้หญิงสนิทเขาเนาะทำแบบนี้แล้วกันแหละทุกคนมาเล่าให้ฟังไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมันยาวนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะมาโม้ให้ฟัง